สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้ตายตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว เตาแก๊สปิกนิก สำหรับสายแคมปิ้งสายกางเต็นท์นะครับ สำหรับสายกางเต็นท์ตามป่าตามเขานะครับ พอดีว่าวันนี้เป็นเป็นวันหยุดผมก็เลยมาล้างรถด้วยแล้วก็แล้วก็เลยมาถือโอกาสมารีวิวเตาแก๊สปิกนิกด้วย ตอนนี้ผมก็ล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังรอให้มันแห้ง ก็เลยมารีวิว เตาแก๊สปิกนิกเล่นดีกว่านี่ พอดีผมซื้อมาใหม่ เป็นเตาแก๊สปิกนิกสำหรับสายแคมปิ้ง เป็นเล็กๆหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ มีเป็นเล็กๆแบบนี้เลยเหมาะเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งมากๆเลย ก่อนที่เราจะใช้งานเราต้องไปซื้อแก๊ส ซื้อแก๊สกระป๋องแบบนี้นะครับเอามาก่อน ตามเซเว่นตามห้างโลตัสบิ๊กซีมีขายนะครับ ผมซื้อมาสาม สามกระป๋องหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก่อนที่เราจะใช้งานเราก็ต้องเปิดตัวนี้ออกก่อน นี่แล้วก็เอาไปเสียบใส่ตรงอันนี้แล้วก็เอามาเสียบใส่ตรงนี้ครับ จะเป็นจุดนี้นี่มันจะเป็นแบบนี้ เสียบใส่แล้วก็หมุนให้ให้มันเกลียวมันมันจะมีเกลียวอยู่ นี่เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานได้เลย เดี๋ยวผมจะต้มมาม่าให้ดูรีวิวต้มมาม่าให้ดูพร้อม ตอนนี้ผมก็เตรียมมาม่ามาแล้ว มาม่าไวๆยำๆเอาจานมาด้วยแล้วก็เอาอันนี้มาด้วย เตรียมอุปกรณ์มาพร้อม นี่อันนี้เป็นอุปกรณ์ถ่ายทำ เดี๋ยวจะทำให้ดู หลังจากประกอบเสร็จแล้วเราก็เปิดเปิดแก๊สให้มันเบาๆแล้วก็ แล้วก็จุดไฟ จุดไฟใส่เข้าไป แล้วก็บัง บังลมเอาไว้ไม่ให้มันลมมันพัด มันมันจะมีที่บังลมด้วยตัวนี้ แล้วก็เอาอันนี้มา นี่เตาแก๊ส แล้วก็เทน้ำใส่ เทน้ำใส่ต้มมาม่าได้เลย ต้มมาม่าทำอาหารต่างๆได้เลย ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วก็ใส่มาม่าลงไป ต้ม ต้มมาม่ากิน ใส่เครื่องปรุงเข้าไป แล้วก็ปิดฝารอสักครู่ สำหรับสายแคมปิ้ง ต้อง ไม่ควรพลาดครับเป็นเตาเตาแก๊สปิกนิกแบบอันเล็กๆพกพาใส่กระเป๋าได้เลยใส่กระเป๋าเป้ได้เลยเล็กๆนิดเดียว ตอนนี้มาม่าก็สุกเรียบร้อยแล้ว กินได้เลยว้าว สุดยอด มันสุกแล้วเราก็ปิดแก๊ส ปิดแก๊สไว้เพื่อเป็นประหยัด ปิดแก๊สไว้ นี่เรียบร้อย นี่บรรยากาศ ให้ดู ง่ายมากแล้วเอามาเทใส่จานกินได้เลย แจ๋ว สุดยอด นี่ ง่ายๆแค่นี้เลยสะดวกสบายมากสำหรับสายแคมปิ้ง ใครที่อยากได้เตาแก๊ส เตาแก๊สปิกนิกแบบนี้ก็ไปหาซื้อได้นะครับ ตาม Lazada ตาม Shopee หรือตาม ตามตลาดนัดก็มีขายครับ นี่เราราคาประมาณ สองร้อย สามร้อยกว่าบาท แก๊สกระป๋องนี้ต้องซื้อต่างหากนะครับซื้อตามเซเว่นตามโลตัสบิ๊กซีก็มีขาย กระป๋องละระหว่าง สามสิบ สี่สิบกว่าบาท แต่ผมซื้อเป็นเป็นสามกระป๋อง สามกระป๋องร้อยร้อยห้าสิบ นี่ซื้อเป็นซื้อสามกระป๋อง เป็นเป็นแบบนี้สามกระป๋องร้อยห้าสิบบาท เหมาะมากๆเลยตอนนี้ เตาแก๊สปิกนิก สำหรับสายแคมปิ้งสายกางเต็นท์ แล้วก็มีหม้อเล็กๆอันนี้เราซื้อต่างหาก เอาไว้เอาไว้ต้มทำอาหาร ให้ดูบรรยากาศ ทำเสร็จแล้วเราเราก็มานั่งกินแบบชิลๆเลย ชมวิวไปด้วย นี่อันนี้อุปกรณ์ถ่ายทำชมวิวไปด้วย สุดยอดมากๆมาม่าสุกแล้ว วันนี้เราเราจะมาปิกนิกมาแคมปิ้งมากินข้าวป่า เล็กมากๆเลยใครใครที่อยากได้ก็ไปหาซื้อเอานะครับนี่ พับใส่กระเป๋าได้เลย แต่เวลานี้กำลังมันกำลังร้อนอยู่เลยพับไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งจะใช้งานไปเมื่อกี้ รูปทรงมันจะเป็นแบบนี้กล่องมัน จะมีที่บังลมด้วยเนี่ยแต่ขาวๆนี่จะเป็นที่บังลม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่เล็กๆนิดเดียวเอง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเชะกินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวผมกินมาม่าก่อน ตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้ว นั่งกินมาม่า ชมวิวแบบชิลๆไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปต่อกินมาม่าก่อน กินมาม่าแล้วก็จะกลับเลย เพราะว่ามันมันมืด เริ่มจะมืดค่ำแล้ว ไปดีกว่า ว่าจะมารอถ่ายพระอาทิตย์ตกดิน อันนี้มันวันนี้มีเมฆมาบังเลย เซ็งเลย นี่เลยไม่เห็นวิวสวยๆเลย มีเมฆมาบัง